สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2560 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ 2 ก็ปรับตัวลงแรงนะคะถ้าดูโดยรวมแล้วก็ลดลงไปถึง 28 ดอลลาร์ ปัจจัยลบมีหลายประเด็นนะคะราคาทองคำหลุดแนวรับสำคัญทาง เทคนิคนะคะ 1,233 ดอลลาร์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ 10 ปีที่เพิ่มขึ้นนะคะเราก็สุดท้ายเลยก็คือตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศวันศุกร์เพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะตัวเลขก็คือเพิ่มขึ้นถึง 222,000 ตำแหน่งนะคะก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 175,000 ตำแหน่งนะคะราคาทองคำก็เลยลงไปต่ำสุดในรอบ 4 เดือนเลยนะคะวันศุกร์ก็ลงไป ต่ำสุด 1,204 ดอลลาร์นะคะ ประกอบกับกองทุน SPDR สัปดาห์ที่แล้วขายทองออกมาหนักทีเดียวนะ 17 ตันนะคะ เมื่อวานนี้ราคาทองคำนะคะปิดตลาด 1,213 ดอลลาร์ก็บวกเพิ่มขึ้นมา 1 ดอลลาร์เมื่อเทียบกับวันศุกร์นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตาม 2 ประเด็นหลักการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปี ของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสประเด็นที่ 2 การเปิดเผยรายงานเบจบุ๊ก ซึ่งการแถลงของประธานเฟดก็มองว่าน่าจะแถลงแนวทางเหมือนเดิมก็คือเฟดก็จะปรับดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็การปรับลดขนาดงบดุลก็น่าจะเกิดขึ้นปีนี้ซึ่งเคยประเมินไปแล้ว ว่าอาจจะเกิดขึ้นประมาณเดือนกันยายนหรือว่าเดือนธันวาคม ส่วนการเปิดเผยรายงานเบจบุ๊กก็เป็นการเปิดเผยรายงานภาวะเศรษฐกิจของเฟด 12 เขตในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาซึ่งเฟดก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้เพื่อประกอบการพิจารณาการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะคะซึ่งประเมินว่าเฟดก็ยังไม่ปรับดอกเบี้ยในการประชุมรอบนี้นะคะก็ดู 2 ประเด็นนี้ก็คงไม่น่าจะเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำมากมาย สำหรับแนวโน้มราคาทองคำก็มองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะแล้วก็แนวรับสำคัญทางจิตวิทยาก็คือ 1,200 ดอลลาร์ถ้าหลุดตรงนี้จริงๆนะคะก็จะมีแนวรับถัดไป 1,190 แล้วก็ 1,180 ดอลลาร์ยังเชื่อว่าสัปดาห์นี้ 1,200 ดอลลาร์น่าจะรับอยู่ส่วนแนวต้านระหว่างวัน 1,220 นะคะแล้วก็แนวต้านแข็งแกร่งระยะสั้น 1,230 ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่ง ขายออกนะคะราคาสมาคมทองแท่ง 96.5 ก็ วันเสาร์นะคะปิดที่ 19,600 แล้วก็ เมื่อวานนี้นะคะ 19,550 บาทก็ลดลงไป 50 บาทส่วนราคาทอง Hua Seng Heng ช่วงเที่ยงคืนก็ปิดที่ 19,590 บาทนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะก็ยังแนะนำว่าควรจะแบ่งเงินในการที่จะเข้าซื้อสำหรับทองแท่งอยู่ดีนะคะก็ส่วนหนึ่งก็ 1,200 ดอลลาร์ก็ ซื้อไว้ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เผื่อไว้ถ้าเกิดหลุด 1,200 ดอลลาร์นะคะยังเชื่อว่า 1,200 ดอลลาร์น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะส่วนการลงทุนในโควิเจอร์นะคะฝั่งขายอาจจะค่อนข้างจะได้เปรียบนะคะถ้าหลุด 1,200 ดอลลาร์เปิดซื้อขายและกรณีที่ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน 1,230 ดอลลาร์ นะคะก็เป็นจุดที่ขายเหมือนกันเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะคงแค่ระยะสั้นดูใกล้ๆ 1,200 ดอลลาร์แล้วถ้าเกิดขึ้นไปประมาณสัก10กว่าดอลลาร์ควรจะขายทำกำไรออกมา ส่วนทางด้านตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงเป็นสัปดาห์ที่2เช่นเดียวกับทองคำเหมือนกันประเด็นที่กดดันกับตลาดหุ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงทำให้มีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มพลังงาน วันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนต่างประเทศขายทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ตลาดหุ้นขายสุทธิไม่เยอะนะคะ200กว่าล้านบาทแต่ว่าในตลาดอนุพันธ์ก็ยังขายต่อเนื่อง เป็นวันที่9นะคะสำหรับเซ็น50 New Future ปริมาณขายสุทธิเยอะทีเดียว 8,964 สัญญา ก็ยังมองนะคะว่า ในส่วนของสัญญาเดือนอยู่นะคะที่วันศุกร์เนี่ยอาจจะเห็นมีการปรับตัวลงนะคะแล้วก็ ปิดตลาดก็อาจจะค่อนข้างจะทรงตัวนะคะแต่วันนี้อาจจะเห็นแนวโน้มไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นแล้วก็ เซ็น50 Index Future นะคะสัญญาเดือนอยู่กันยายนมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะปัจจัยบวก น่าจะเป็นเรื่องตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมา ค่อนข้างจะสดใสนะคะแล้วก็นักลงทุนส่วนหนึ่งรอดูผลประกอบการนะคะของกลุ่มสถาบันการเงินที่จะประกาศออกมาก่อนหุ้นกลุ่มอื่นๆนะคะก็อาจจะเป็นสีสันในช่วงนี้แต่ก็มองว่าสัญญาเดือนอยู่นะคะปรับตัวขึ้นอาจจะมีกรอบที่จำกัด นะคะเปิดซื้อขายได้นะคะถ้าเห็นใกล้ๆ992ถึง993จุดแล้วก็ให้จุดขายได้ขาดทุน995จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อ แนวรับ985จุดนะคะต้องเฝ้าระวังทีเดียวถ้าหลุด985จุดก็จะเกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ AOT Future แล้วก็ Advanced Future ค่ะ AOT Future นะคะก็ช่วงนี้อาจจะเห็นราคาหุ้น AOT เนี่ยมีการย่อตัวลงนะคะก็เป็นโอกาสในการเข้าเปิดซื้อ AOT Future นะคะดูราคาหุ้นแม่ AOT เป็นหลัก ที่ 48 บาทนะคะแล้วก็ให้จุดขายขาดทุน 47 บาทค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Advanced Future นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น Advanced นะคะปรับตัวขึ้นนะคะทำจุดสูงสุดเลยนะคะที่ประมาณ 182 บาท แต่ต้องระวังนะคะว่าตรงนี้เข้าใกล้ทีไรก็จะมีแรงเทขายทุกทีเลยเพราะฉะนั้นแนะนำเปิดสถานะขายนะคะถ้าเห็นเข้าใกล้ 182 บาท เราก็ให้จุดขายตัดขาดทุนนะคะประมาณ 182 บาท 50 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ